สวัสดีครับ สำหรับในขั้นตอนที่ หก นะครับสำหรับการสร้างเกม Ninja Fighting ครับ เราจะมาเรียนรู้ถึงการเซตกล้องนะครับในรูปแบบของมุมมองบุคคลที่ สาม เข้าไปที่โฟลเดอร์ Step ที่ หก ครับ ดับเบิลคลิกที่ Source File ที่เป็นนามสกุล .dba ในภาษา Dark Basic ครับ เพื่อที่จะทำการเรียนรู้การเขียน Source Code ในที่นี้ครับ ขั้นตอนนี้เราจะมีการสร้างตัวแปรขึ้นมา เพื่อที่จะใช้สำหรับกำหนดความเร็วในการเดินของตัวละคร ดังที่นะครับเราได้มีการโหลดตัวละครผู้เล่นครับเข้ามาโดยที่ให้ตัวละครผู้เล่น Player นั้นมีค่าเท่ากับ เก้าสิบเก้า ครับ แล้วทำการโหลด Object ที่เป็นนินจาสีแดงเข้ามา <coughs> นะครับมีการกำหนดขนาด โดยคำสั่ง Scale Object มีการกำหนดความสว่างให้กับตัวโมเดลครับ ด้วยคำสั่ง set object light และมีการวางตำแหน่งด้วยคำสั่ง position object ในพิกัดของเกม ตอนนี้ครับเราจะเห็นได้ว่าตัวเกมของเราครับ เมื่อผมทำการกด เอฟ ห้า บนคีย์บอร์ดนะครับตัวละครผู้เล่นของเราครับ ซึ่งเป็นนินจาสีแดงและตัวละครศัตรูครับ ก็คือนินจาสีน้ำตาล ตอนนี้ครับเรามีการเคลื่อนที่นะครับโดยการใช้ Control Arrow Key ครับบนคีย์บอร์ดนะครับซึ่งการ Control Arrow Key นั้นนะครับจะสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ของกล้องได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ในขั้นตอนนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ถึงการสั่งนะครับเคลื่อนที่ตัวโมเดลผู้เล่นด้วย พร้อมทั้งมีการสั่งให้กล้องนั้นติดตามตัวละครของผู้เล่นครับ เราจะมีวิธีการอย่างไร กด Escape ครับออกจากตัวโปรแกรมเกมครับ ตัวละครผู้เล่นของเราครับคือ Player นะครับ ตอนนี้เราควบคุม Player ด้วยการใช้คำสั่ง Control Camera using Arrow Key ครับ เมื่อมีการกดเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาบนคีย์บอร์ดนะครับ กล้องก็จะทำการเคลื่อนที่ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนจากกล้องนะครับมา โดยที่จะให้กล้องนั้นตามหลังตัวละครใดๆก็ตามครับ เราจะใช้คำสั่งที่ชื่อว่า set camera to follow นะครับ set camera to follow มีวิธีการอย่างไรครับ เรามาดูกันครับ นะครับจากขั้นตอนนี้จะเห็นได้ว่านะครับผมมีการพิมพ์ source code ลงในบรรทัดที่ ห้าสิบสอง ครับ โดยใช้คำสั่งนะครับตัวอักษรสีน้ำเงินในที่นี้ก็คือคำสั่งในภาษา Dark Basic ที่ชื่อว่า go sub นะครับ และทำการสร้าง subroutine ครับ ชื่อว่า camera control นะครับที่เป็นลักษณะตัวอักษรสีดำนี้ก็คือชื่อของ subroutine นั่นเอง โดยที่นะครับการสร้าง subroutine ในภาษา Dark Basic ครับมีรูปแบบดังนี้นะครับตั้งชื่อ subroutine ครับตามด้วยเครื่องหมาย semicolon นะครับ และเขียนคำสั่งใดๆก็ตามครับที่อยู่นอกเหนือจาก subroutine นะครับ ปิดท้ายคำสั่งของ subroutine ครับด้วยการใช้คำสั่ง return นะครับ การสร้าง subroutine ในภาษา Dark Basic เปรียบเสมือนการสร้างโปรแกรมย่อยขึ้นมาในตัวเกมนะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับเกม loop ของเราครับมีการใช้คำสั่ง do loop เพื่อที่จะทำการประมวลผลวนรอบตลอดเวลา และเช่นเดียวกันครับเมื่อ do loop นั้นวนรอบคำสั่งนะครับ โดยจะไล่ทีละคำสั่งทีละคำสั่งและทำการประมวลผล จนมาถึงคำสั่ง go sub นะครับ ก็จะกระโดดมาทำงานที่ subroutine ที่เราได้สร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ subroutine นั้นนะครับมีความแตกต่างกับการสร้างฟังก์ชันในภาษา Dark Basic ซึ่งเราจะได้เรียนรู้กันต่อไป การสร้างฟังก์ชันนั้นเป็นการ pass parameter ต่างๆ เข้าสู่ตัวฟังก์ชันนะครับและการเรียกใช้ฟังก์ชัน แต่ในรูปแบบของ subroutine ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีการ pass parameter แต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องระบุ parameter โดยที่ตัวภาษา Dark Basic ครับ เมื่อทำการใส่การ go sub นะครับในใน do loop ก็จะทำการกระโดดข้ามเข้ามาทำงานที่ subroutine เปรียบเสมือนครับ ผมสามารถที่จะใช้คำสั่ง set camera to follow ใน do loop ได้เช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากว่านะครับ source code ที่เราจะเขียนต่อไปนะครับ เราจะต้องมีการจัดการรูปแบบของการเขียนโปรแกรมครับด้วยการสร้าง subroutine ขึ้นมา เพื่อที่จะแยกเปรียบเสมือนกับเป็นฟังก์ชันย่อยๆนะครับ เวลาเราไล่ในการ debug code นั้นเราสามารถที่จะทำได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเราไม่เขียนในลักษณะของ subroutine ก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าสิ่งที่อัดแน่นอยู่ใน do loop นั้นนะครับ เมื่อเราทำการไล่ debug แล้วอาจจะเกิดการ error ขึ้น แล้วเราอาจจะจัดการระบบได้ยากยิ่งขึ้นนะครับ การสร้าง subroutine ก็เหมือนกับการจัดการโปรแกรมย่อยๆครับ โดยที่นะครับใส่ go sub เพื่อที่กระโดดมาทำงานยัง subroutine ที่เราต้องการนะครับ โดยที่จะปรากฏ label ทางด้านข้างครับ ว่าตอนนี้เรามีการสร้าง subroutine ที่ชื่อว่า Camera Control ขึ้นมานะครับ ในกรณีที่เราเขียน source file ที่มีหลายร้อยหลายพันบรรทัดนะครับ การเข้าถึง subroutine เราก็สามารถที่จะคลิกที่ label ได้เช่นเดียวกันนะครับ label ทางด้านขวามือใน Project Panel ของเรา ครับเรื่อง subroutine นะครับพอหอมปากหอมคอไปแล้ว คราวนี้เรามารู้ มารู้ว่า subroutine Camera Control ของเราจะทำงานยังไงนะครับ subroutine Camera Control ครับ ผมตั้งชื่อขึ้นมาเพื่อที่จะสั่งให้กล้องนั้นตาม Object ผู้เล่นตลอดเวลา ด้วยการใส่คำสั่งเพียงคำสั่งเดียวครับ set camera to follow นะครับ camera to follow ต้องการพารามิเตอร์อะไรบ้างครับ กด เอฟ หนึ่ง บนคีย์บอร์ดครับ set camera to follow นะครับ เป็นกล้องก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น Object ก็ได้ แต่ในที่นี้เราจะควบคุมโมเดลนินจาสีแดงนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการควบคุม Object นะครับ กล้องก็จะตาม Object นินจาสีแดงไปตลอดเวลา ประกอบไปด้วยพารามิเตอร์อะไรบ้างครับ พารามิเตอร์ x พารามิเตอร์ y พารามิเตอร์ z ของโมเดลนินจาสีแดงของเรา angle distance มุมที่จะกำหนดได้ในการมองเข้าไปยังตัวโมเดลนินจาสีแดงผู้เล่นของเรา Height ครับคือค่าความสูงที่เราต้องการที่จะให้กล้องนั้นตามหลังตัวผู้เล่นของเราว่ามีความสูงตามเท่าไหร่นะครับ ความสูงเท่าไหร่เราสามารถกำหนดได้ตามที่ต้องการ Smooth กับ Collision ครับเป็นการกำหนดนะครับการทำงานระหว่างตัวกล้องนะครับกับตัวโมเดลว่ามีความ smooth เท่าไหร่ แต่ในที่นี้นะครับผมเลือกใช้ค่า default นะครับค่า default ก็คือของ collision จะเป็นศูนย์นะครับ smooth สามารถกำหนดได้ตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับ แต่ผมกำหนดเพียงแค่ ยี่สิบ โอเคครับ เรามาดูว่าเราจะให้ set camera to follow x y z ของอะไรนะครับ นะครับเราจะสั่งให้กล้องนะครับ set camera to follow object position X player object position Y player และ object position Z player นะครับ ก็คือสั่งให้ตามตำแหน่งของ player ตลอดเวลานะครับ player ของเราก็คือผู้เล่นนั่นเอง โดยที่ position object ตัวนี้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นในการวางตัวโมเดลลงไปสู่ตัวเกมเท่านั้น แต่เมื่อมีการเคลื่อนที่ของตัวโมเดลครับ กล้องก็จะ set camera to follow object ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะเคลื่อนที่ผู้เล่นไปทางด้านไหน ทางด้านแกน x แกน y แกน z นะครับ do loop ครับก็จะทำการประมวลผลตลอดเวลา และทำการ render นะครับซีนของตัวเกมออกมา โดยการกระโดดเข้ามาทำงานที่ subroutine camera control นี่เองนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ การ set camera to follow object นั้นจะต้องมีพารามิเตอร์ประกอบด้วย ดังที่ได้ทำการอธิบายไปแล้วนะครับ พารามิเตอร์กด เอฟ หนึ่ง นะครับ เราสามารถที่จะดูโครงสร้างพารามิเตอร์ได้ว่าแต่ละคำสั่งนั้นประกอบด้วยพารามิเตอร์อะไรบ้าง แล้วเราก็ใส่ให้ครบนะครับ ถึงจะสมบูรณ์ตามหลักของการเขียนโปรแกรมของ Dark Basic ตอนนี้ครับเรายังขาดในส่วนของค่าทางด้านแกน y ครับ Object Angle Y นะครับ คือค่าทางด้านความสูงของตัวละครโมเดลนะครับ พารามิเตอร์ค่อนข้างยาวนะครับ Angle Distance นะครับ Height Smooth Collision นั่นเอง ระยะห่างความสูงความ smooth และกลุ่ม collision นะครับ ระยะห่างความสูง ความ smooth และกลุ่มของ collision ครับเพียงแค่นี้ครับ พารามิเตอร์ในการสั่งให้กล้องตามตัวผู้เล่นก็เสร็จสิ้นแล้ว เราจะทดลองรันครับด้วยการกด เอฟ ห้า บนคีย์บอร์ด นะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะสั่งให้กล้องเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้ครับ เนื่องจากว่า Object หรือตัวโมเดลผู้เล่นนั้นยังไม่มีการเคลื่อนที่นะครับ เพราะเราใช้คำสั่งในการควบคุมคีย์บอร์ดก็คือ Control Camera using arrow key นะครับ เราเคลื่อนที่บนคีย์บอร์ดก็จริง แต่โมเดลของเราไม่เคลื่อนที่ เพราะฉะนั้น set camera to follow object ก็จะเพียงแค่นะครับ ขยับกล้องได้เฉยๆนะครับ เราจะต้องเข้าไปทำการนะครับ เปลี่ยนจากการใช้การควบคุมคีย์บอร์ดในขั้นตอนต่อไปครับ ในขั้นตอนนี้เราจะเห็นได้ว่ากล้องนั้นอยู่ห่างจากผู้เล่นนะครับ ก็คือลักษณะของการตามหลังผู้เล่นในมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ โดยที่ระยะห่างนะครับกำหนดไว้ที่ เจ็ดร้อย นะครับ ความสูงของกล้องอยู่ที่ สี่ร้อย Smooth อยู่ที่ ยี่สิบ ครับ และ Collision อยู่ที่ ศูนย์ Smooth กับ Collision นี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปคำนึงถึงความหมายนะครับ เราเพียงแค่ใส่พารามิเตอร์ให้ครบนะครับ Smooth กับ Collision จะนำไปใช้ก็ต่อเมื่อคุณสร้างเกมในรูปแบบที่จะต้องมีการตรวจสอบการชนของกล้องนะครับ แต่ในการสร้างเกม Ninja Fighting เราจะเพียงแค่ให้กล้องนั้นตามตัวละครโมเดลเพื่อที่จะ render scene ออกมาเพียงแค่นั้นครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนจากการใช้ Control Camera using Arrow Key ครับ ให้เป็นการสร้าง Subroutine และการควบคุมคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อที่จะให้ Object Player ของเรามีการเคลื่อนที่นะครับ พร้อมกับเล่นเฟรมแอนิเมชันของการเดินครับสำหรับขั้นตอนนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณ